กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน
ทักษะในการวิ่งผลัด การวิ่งผลัดต้องอาศัยทักษะพื้นฐาน การวิ่งระยะสั้น และที่สำคัญคือการจับไม้และรับส่งไม้คทา ในชั้นเรียนจึงขอนำเสนอทักษะสำคัญ ดังนี้ หนึ่ง การจับไม้คทา สอง การจับตำแหน่งผู้วิ่ง สาม การวิ่งบนทางโค้ง สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับการจับไม้คทานะครับ การจับไม้คทามีหลายแบบซึ่งขึ้นกับความถนัดของแต่ละคน การถือไม้คทาด้วยมือข้างใดนั้นขึ้นอยู่กับผู้รับไม้คทาด้วยว่าจะรับมือข้างใด วิธีจับไม้คทาตั้งต้นออกวิ่งมีดังนี้ วิธีที่หนึ่ง ใช้โคนนิ้วและหัวแม่มือหนีบบริเวณส่วนกลางของไม้คทาไว้ ปลายนิ้วทั้งห้านิ้วยันพื้น นิ้วชี้และหัวแม่มือวางชิดขอบในของเส้นเริ่ม วิธีที่สอง ใช้นิ้วชี้นิ้วเดียวกำให้รอบไม้คทา ปลายนิ้วที่เหลือยันพื้น ปลายนิ้วกลางและหัวแม่มือวางชิดขอบในของเส้นเริ่ม วิธีที่สาม ใช้นิ้วกลางนิ้วเดียวกำรอบไม้คทา ปลายนิ้วอื่นๆยันพื้นไว้ ปลายนิ้วชี้และหัวแม่มือวางชิดขอบในของเส้นเริ่ม วิธีที่สี่ ใช้นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยกำรอบไม้คทา ปลายนิ้วชี้และหัวแม่มือยันพื้น ชิดขอบในของเส้นเริ่ม งานวิชาพละศึกษา การจับไม้คทามีสี่วิธี ให้นักเรียนเลือกมาหนึ่งวิธี แล้วอธิบายวิธีการจับไม้คทา ทำลงในสมุดวิชาครูพิเศษ แล้วถ่ายรูปส่งครูในกลุ่มส่งงานวิชาพละ โอเคครับ สำหรับวันนี้พอแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อนครับผม